ลองไปดูนะคะว่าคุณจะได้แต่งงานกับคนที่คุณหมายปองไว้หรือเปล่าหรือคนในใจ และเขาได้คิดถึงเรื่องนี้ไว้กับคุณหรือเปล่านะคะ กดห้าปุ่มด้านข้างเพื่อเป็นค่าครูให้กับแพนด้วย เหมือนกับคุณและเขาเนี่ยสานต่อกันเป็นความรัก แล้วก็พลังงานค่อนข้างที่จะออกมาชัดเจนว่าจะเป็นในเรื่องราวของความเป็นคู่ แต่ด้วยตัวเขาและตัวคุณอาจจะอยู่ห่างไกลกัน และเขาก็อยู่ในขั้นตอนของการหาเงิน แล้วก็สร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง เขากำลังอยู่ในช่วงที่สร้างเนื้อสร้างตัว ก็เลยเก็บเงิน แล้วก็ค่อนข้างที่จะ ทำงานหนัก และบางครั้งการมาพบมาเจอกันก็ยาก ทำให้คุณมีความรู้สึกกังวลใจว่าเออความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันจะเป็นจริงหรอ มันจะเป็นไปได้หรือเปล่า ว่าจะมีโอกาสได้สานสัมพันธ์กันไปถึงขั้นไหน long term relationship ไหม หรืออะไรยังไง แต่ไปดูความในใจจากเขานะ เขารู้สึกว่ายังไงในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขามองว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันดี แล้วมันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ เพราะด้วยตัวเขาเองเนี่ยแหละที่จะทำให้เป็นไปได้ เขาคิดที่จะเก็บเงินเก็บทอง แล้วก็เคลียร์เรื่องตัวเองอ่ะให้อยู่ในสถานะ ที่มันมั่นคง ถ้าสมมุติว่าเขาเคยมีเรื่องราวของการที่หยิบยืมเงินใครหรือ <laughs> ยังมีในเรื่องของภาระบางอย่างอยู่อ่ะเขาต้องการจัดสรรเคลียร์ให้เรียบร้อย แล้วหลังจากนั้นน่ะเขาก็มองถึงในเรื่องของบ้านช่อง พวกเนี้ยเงินเก็บ แล้วก็อนาคตต่อไป ซึ่งในนั้นน่ะบอกได้เลยว่ามีคุณอยู่ เขาจะไม่ปล่อยให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันคบกันไปเป็นแบบเรื่อยๆหรืออะไรหรอก มันขึ้นด้วย Judgment และ The World มีในเรื่องของจักรวาลบุญและกรรมเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นน่ะ เขาจะทำอะไรทุกอย่างเนี่ยด้วยตัวของเขาเองและบวกกับดวงของเขาและคุณน่ะยังไงก็เชื่อมโยงกัน คุณและเขามีความผูกพันกัน รู้สึกดีนะ เวลาได้พูดคุยกันเหมือนได้เจอคนรักเก่า หรือมีความรู้สึกว่าเคยได้ใช้ชีวิตร่วมกันมา ใช่ มันขึ้นในลักษณะเป็น past life relationship เป็นคนเก่าในอดีต อดีตชาติที่เคยสร้างบุญสร้างกรรมกันมา แต่ส่วนมากน่าจะเป็นบุญมากกว่ากรรม อืม แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาต้องการให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้เกิดขึ้นจริง เขาคิดในเรื่องราวของการแต่งงาน การเป็นครอบครัว แล้วดวงคุณและเขามีโอกาสได้แต่งงานกันไหม ด้วยตัวของคุณมีความชัดเจนว่าตอนนี้คุณคุยกับเขา คุณก็คุยแค่เพียงคนเดียว คุณไม่ต้องการคุยกับใครมากหน้าหลายตา เพราะไม่ชอบ รักใครก็รักคนเดียว เพียงแต่ว่าตอนนี้บางครั้งคุณรู้สึกอึดอัดใจกับการที่เขาอะไม่ค่อยได้มาพบมาเจอ บางครั้งก็มีปากเสียงกันหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ทุกครั้งก็จูนกันได้ แล้วคุณอะก็รู้สึกดีนะ ถ้าเกิดคุณจะได้แต่งงานกับเขาอะเพราะมันเป็นสิ่งที่คุณ คาดหวังเอาไว้เหมือนกัน แต่ไม่ได้แสดงออกให้เขาได้ทราบ เพราะกลัวว่าจะต้องผิดหวังหรืออะไรก็แล้วแต่ มีโอกาสที่คุณและเขาจะได้แต่งงานกัน อันนี้นะคะ ก็คือว่าไพ่สี่ไม้ก็คือไพ่แต่งงานช่อมะกอก สามถ้วยก็คืองานมงคล อาจจะมีศิลปินตามที่ ชอบจัดไปนะคะ แล้วหลังจากนั้นคุณและเขาเนี่ยก็จะได้ใช้ชีวิตร่วมกัน มันก็คือดวงสมพงษ์กัน ขึ้นไพ่เดอะซันหกไม้ การงานก็มั่นคง ไม่ได้มีอุปสรรคอะไรในชีวิต การเงินก็ดีนะคะ ในเรื่องราวของการทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีการปรับกันจนเข้าใจกันได้นะคะ โดยสรุปก็คือว่าแนวโน้มค่อนข้างสูงที่คุณน่ะจะได้แต่งงานกับเขาคนในใจของคุณน่ะ และเขาก็คิดเช่นนั้นกับคุณด้วยเช่นกัน มันเป็นไพ่ The Lover The Lover นั่นแสดงว่าตอนนี้อาจจะมีอุปสรรคบ้าง แต่สุดท้ายท้ายสุด คุณและเขาจะได้รับความจริงจัง แล้วก็ความจริงใจด้วยกันทั้งคู่ คุณจริงใจ เขาจริงจัง แล้วก็มาสานสัมพันธ์กันเป็นความรักที่จะได้แต่งงานอยู่ร่วมกันเป็นความสุขนั่นเองนะคะ